ว่างก็ไม่ใช่ว่างเอง ก็ไม่ต้องไปว่างแบบไหนอีก แม้จะร้อยอักษรเป็นปรัชญาปฐมิตา แสดงถึงความว่างก็ไม่ใช่ตรงว่างแบบไหนอีก ว่างก็ไม่ใช่ว่างอยู่แล้ว นิพพานก็ไม่ใช่นิพพานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูป กลิ่น รส เสียง สัมผัสธรรมารมณ์ แม้สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณสังขาร สัญญา เวทนา จิตธรรมใดๆก็ตามแล้วแต่เป็นล้วนสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งยึดติดทั้งหมดทั้งปวง ดังนั้นด้วยความศรัทธาของทุกเหล่าเทพเทวาหรือแม้แต่เหล่า จิตวิญญาณใดๆก็ตามที่มีต่อองค์มหาพุทธะทุกๆพระองค์ มีต่อสมเด็จองค์ปฐมบรมพุทธะตลอดจนมหาโพธิสัตว์ ก็ได้บทสรุปให้แก่สังสารวัฏโดยที่มหาสุญญตานิพพาน ล้างสังสารวัฏ โดยใช้มหาสุญญตานิพพานนี่แหละ มหานิพพานที่ไม่ใช่เนื้อเนื้อหาใดๆอยู่แล้ว โดยที่ไม่ใช่เนื้อหาแห่งความที่จะว่างไม่ว่างแบบไหนอยู่แล้ว สิ่งที่ไม่ใช่อะไรอยู่แล้ว สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเหมือนกันไปอยู่แล้ว และจะไม่มีการแบ่งแยก ในสังสารวัฏและพระนิพพาน ไม่มีการแบ่งแยกในความเป็นพุทธะหรือสังสารวัฏหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้บทสรุปจบสู่สังสารวัฏ ให้สรรพสัตว์ได้จบตามดับตามสว่างไสวตาม พุทธอรหันต์ไปจะเป็นตามพุทธประสงค์แห่งองค์มหาบารมีทั้งหลายในการสรุปจบให้สังสารวัฏ ดังนั้นบุคคลหนึ่งบุคคลใดศรัทธาที่ยังไม่วางในศรัทธาเองศรัทธายังเป็นศรัทธาที่เลื่อนลอย แม้แต่การปฏิบัติบูชา ในการบูชาชนิดใดก็ตามแล้วล้วนแล้วแต่ยังเป็นกิเลสกรรม แม้จะเป็นการบูชาด้วยธรรมบูชาด้วยลักษณะของเครื่องสักการะใดๆก็ตาม ยังเป็นเนื้อหาแห่งการสร้างเหตุเพื่อเสวยผลทั้งสิ้นดังนั้นการสรุปจบสู่สังสารวัฏ โดยความไม่ยึดติดโดยการว่างอยู่แล้วนั้นจึงจะเป็นเนื้อหาที่จะจบตามวางตามองค์พุทธอรหันต์ทั้งหลาย วางตามองค์มหาพุทธมหาบารมีทั้งปวง เพราะสรุปจบในบารมีซะเองสรุปจบในความว่างซะเองว่างที่ไม่ใช่ว่างเอง จึงไม่จำเป็นต้องว่างแบบไหนอีกไม่ต้องใช้ทิฏฐิความเห็นความหมายกับความว่างไม่ใช่ทิฏฐิความเห็นความหมายต่อสัจธรรมต่อองค์มหาบารมี จึงจะเป็นเนื้อหาแห่งสัจธรรมอยู่แล้วเอง ดังนั้นสิ่งที่มันทำให้ต้องเลื่อนลอยอยู่กับศรัทธาแต่ไม่อาจจะจบหมดเฉดเด็ดขาดจบตามดับตามได้เขาด้วยวิบากกรรม หรือเรียกว่าหนี้กรรมที่หลงตั้งเอามากับองค์คุณตั้งเอามากับองค์มหาบารมีก็เลยมีส่วนในองค์หาบารมีในส่วนอธิวาสนาบารมีมีส่วนในความดีใดๆก็แล้วแต่ แต่มันยังไม่เป็นเนื้อหาที่จะจบให้สังสารวัฏได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นหมู่หนึ่งเหล่าใดแม้แต่เราเทพมหาเทพเราพรหมมหาพรหมเราจิตวิญญาณดวงหนึ่งดวงใดที่ยังติดค้างอยู่ในคติอันหนึ่งอันใดที่เป็นทุกขคติ ที่เป็นคตินิยมที่กระทำกัน กันมาตามๆกันมาจะเป็นกรรมชนิดใดก็แล้วแต่จะเป็นกรรมชนิดดีหรือชนิดไม่ดีหรือชนิดกลางๆก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งปิดกั้น เป็นนิวรณ์ขวางกั้นต่อการโปรดสรรพสัตว์ตามองค์มหาบารมี ดังนั้นขอให้ทุกรูปทุกนาม ที่มาประชุมณสถานที่นี้น้อมจิตน้อมใจที่จะประกาศสละและขอขมากรรมต่อองค์มหาบารมีเพื่อปลดเปลื้องสิ่งที่เป็นพันธนาการเป็นพันธะ สิ่งที่เป็นสิ่งขวางกั้นต่อสัจธรรมต่อความสว่างไสวและการโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกรูปทุกนามน้อมจิตน้อมใจเปล่งวาจากล่าวขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย
ในเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
บรมพุทธะ
บรมพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ในทุกๆพุทธเกษตร
ในทุกๆพุทธเกษตร
องค์คุณพุทธะ
องค์คุณพุทธะ
ในทุกๆพุทธันดร
ในทุกๆพุทธันดร
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ภาคส่วนทั้งหลาย
ภาคส่วนทั้งหลาย
แห่งองค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
และพระโพธิสัตว์
และพระโพธิสัตว์
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
สัจจวาจา
สัจจวาจา
ปณิธานทั้งหลาย
ปณิธานทั้งหลาย
ที่เป็นข้อผูกมัด
ที่เป็นข้อผูกมัด
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อพระโพธิสัตว์
ต่อพระโพธิสัตว์
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพุทธันดรใดก็ตาม
ในพุทธันดรใดก็ตาม
ที่ยังเป็นนิวรณ์
ที่ยังเป็นนิวรณ์
ขัดขวางการโปรดสรรพสัตว์
ขัดขวางการโปรดสรรพสัตว์
ไม่อาจจะหมดใจ
ไม่อาจจะหมดใจ
ไม่อาจจะกว้างขวาง
ไม่อาจจะกว้างขวาง
ในการไร้ขอบเขต
ในการไร้ขอบเขต
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
ข้อผูกมัดทางใจ
ข้อผูกมัดทางใจ
เงื่อนไขใดๆ
เงื่อนไขใดๆที่ได้เคยให้ไว้
ที่ได้เคยให้ไว้ แก่สังสารวัฏ
แก่สังสารวัฏ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
จนกลายเป็นภาระ
จนกลายเป็นภาระ
ความห่วงความหวง
ความห่วงความหวง
ความอาลัยอาวรณ์
ความอาลัยอาวรณ์
ไม่อาจจะกว้างขวาง
ไม่อาจจะกว้างขวาง
ตามองค์พุทธะ
ตามองค์พุทธะ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละ ประกาศขอ
การตั้งจิตอาฆาต
การตั้งจิตอาฆาต
การผูกพยาบาท
การผูกพยาบาท
จองเวรจองกรรม
จองเวรจองกรรม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ความอิจฉาริษยา
ความอิจฉาริษยา
ตั้งจิตอคติ
ตั้งจิตอคติ
ตั้งจิตปฏิเสธ
ตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แม้แต่การตั้งจิตปฏิเสธ
แม้แต่การตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อองค์คุณพุทธะ
ต่อองค์คุณพุทธะ
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในภาคส่วนใดก็ตาม
ในภาคส่วนใดก็ตาม
จะรู้ก็ตาม
จะรู้ก็ตาม
หรือไม่รู้ก็ตาม
หรือไม่รู้ก็ตาม
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เราข้าพเจ้า
ที่เราข้าพเจ้า
ได้เคยปฏิเสธ
ได้เคยปฏิเสธ
ต่อองค์มหาพุทธะ
ต่อองค์มหาพุทธะ
องค์คุณพุทธะ
องค์คุณพุทธะ
ใช้ความเห็นความหมาย
ใช้ความเห็นความหมาย
ใช้ทิฏฐิทั้งหลาย
ใช้ทิฏฐิทั้งหลาย
หลงวิพากษ์วิจารวิจารณ์
หลงวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
เกิดความลังเลสงสัย
เกิดความลังเลสงสัย
ในพุทธวิสัย
ในพุทธวิสัย
ในเรื่องอจินไตย
ในเรื่องอจินไตย
ในสัจธรรมทั้งหลาย
ในสัจธรรมทั้งหลาย
ในการโปรดสรรพสัตว์
การโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
จาบจ้วงล่วงเกิน
จาบจ้วงล่วงเกิน
ในองค์คุณองค์ธรรม
ในองค์คุณองค์ธรรม
อันไม่มีประมาณ
อันไม่มีประมาณ
แห่งสมเด็จองค์ปฐม
แห่งสมเด็จองค์ปฐม
บรมพุทธะ
บรมพุทธะ
เคยหลงปรามาส
เคยหลงปรามาส
ต่อพระโพธิสัตว์
ต่อพระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระอรหันต์เจ้า
พระอรหันต์เจ้า
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
หรือกรรมหนึ่งกรรมใด
หรือกรรมหนึ่งกรรมใด
ที่เคยดูหมิ่นดูแคลน
ที่เคยดูหมิ่นดูแคลน
ต่อพระอริยเจ้า
ต่อพระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอริยบุคคล
พระอริยบุคคล
เหล่าพุทธสาวก
เหล่าพุทธสาวก
เหล่าพุทธสาวิกา
เหล่าพุทธสาวิกา
เหล่านักบวชทั้งหลาย
เหล่านักบวชทั้งหลาย
จะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม
จะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่เราข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์
ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์
ไม่โดยว่างต่อว่าง
ไม่โดยว่างต่อว่าง
นิพพานต่อนิพพาน
นิพพานต่อนิพพาน
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ได้ประมาทล่วงเกิน
ที่ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
หรือได้เคยเป็นเหตุ
ที่ได้เคยเป็นเหตุ
นำพาสรรพสัตว์
นำพาสรรพสัตว์
ให้ลุ่มหลงมัวเมา
ให้ลุ่มหลงมัวเมา
ในกามคุณทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
ในโลกิยวิสัย
ในโลกิยวิสัย
หรือหลงมัวเมา
หรือหลงมัวเมา
ในโลกุตตรธรรมก็ตาม
ในโลกุตต ธรรมก็ตาม
จึงกลายเป็นความยึดติด
กลายเป็นความยึดติด
ความลุ่มหลงมัวเมา
ความลุ่มหลงมัวเมา
ในการบำเพ็ญเอา
ในการบำเพ็ญเอา
การปฏิบัติเอา
การปฏิบัติเอา
การเจริญเอา
การเจริญเอา
ในสติสมาธิ
ในสมาธิ
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
ในฤทธิเดชอำนาจ
ในฤทธิเดชอำนาจ
แม้แต่การหลงบำเพ็ญเอา
แม้แต่การหลงบำเพ็ญเอา
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ในอธิวาสนาบารมี
ในอธิวาสนาบารมี
ลุ่มหลงมัวเมา
ลุ่มหลงมัวเมา
ในการบำเพ็ญเอา
ในการบำเพ็ญเอา
ซึ่งพุทธภูมิ
ซึ่งพุทธภูมิ
ไม่ตรงต่อพุทธประสงค์
ไม่ตรงต่อพุทธประสงค์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้ประมาทล่วงเกิน
ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อพุทธสถาน
ต่อพุทธสถาน
สถานที่สืบเนื่อง
สถานที่สืบเนื่อง
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
แก่เหล่าข้าพเจ้า
แก่เหล่าข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
อโหสิ
อาโหสิ
อโหสิ
อาโหสิ
อโหสิ
อาโหสิ
และขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
และขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ในอบายภูมิทั้งสี่
ในอบายภูมิทั้งสี่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกภูมิทุกชั้น
ในทุกภูมิทุกชั้น
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
จงได้มีส่วน
จงได้มีส่วน
ในนิพพานอยู่แล้ว
ในนิพพานอยู่แล้ว
ในอธิวาสนาบารมี
ในอธิวาสนาบารมี
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อการปรงกันวาง
ต่อการปลงการวาง
ต่อความไม่ยึดติด
ต่อความไม่ยึดติด
และขอให้มีส่วน
และขอให้มีส่วน
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลและนานเท
ไปตลอิดกาลและนานเทอญ
น สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเหมือนเหมือนกันไป สิ่งที่ไม่ใช่อะไรอะไรอยู่แล้ว แม้สิ่งที่ไม่ใช่อะไรอะไรนั้นก็หมายถึงรวมถึงมหาสุญญตา รวมถึงสิ่งที่อุปโลกว่าว่าง สิ่งที่เรียกว่าปัญญา สิ่งที่เรียกว่านิพพานก็แล้วแต่ ดังนั้นบุคคลหนึ่งบุคคลใดแม้แต่ความเป็นบุคคลในสัจธรรมบุคคลในความว่างบุคคลในปัญญาทั้งหลายที่ได้อุปโลกว่าปัญญาบารมีเป็นสิ่งที่ทำให้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิใดๆก็ตามแต่แม้แต่ปัญญานั้นก็ไม่ใช่หน่วยในปัญญาเอง ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้ทิฏฐิใดๆที่จะแสดงถึงความว่างใดๆว่างที่ไม่ใช่ว่างเองอยู่แล้ว บัญญัติที่ล้างในบัญญัติเองอยู่แล้วนี้จึงเป็นการสรุปจบช่วยสังสารวัฏให้จบตามได้โดยสมุเฉท แต่หากอุปโลกบัญญัติใดแล้ว ก่อเกิดการลุ่มหลงมัวเมาไม่ว่าจะเป็นทางดีหรือทางไม่ดีก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ความหลงเช่นเดียวกัน แม้แต่การมุ่งหวังปั้งเอาในบารมีในการบำเพ็ญบุญในการบำเพ็ญความเป็นพุทธภูมิใดๆ ก็ยังเป็นความหลงที่จะทำให้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแห่งความลำบากเพราะคติทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ทำให้ความสร้างความลำบากอยู่เสมอ เมื่อเกิดการตั้งเอาตั้งจิตปรารถนาเอาแล้วเมื่อก่อเกิดซึ่งความกดดันในตัวมันเองเกิดตัณหา เกิดความปรารถนาซ้อนในทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่บารมีก็ไม่อาจจะหมดจดในการโปรดสรรพสัตว์ตามพุทธอรหันต์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย ที่สมุจเฉทเด็ดขาดโดยมหาสุญญตานิพพานอยู่แล้ว ไม่ใช่พยายามที่จะสรุปมหาสุญญตาอีก แต่ว่างที่ไม่ได้ใช่ว่างอยู่แล้วว่างโดยว่างเองอยู่แล้วนี้ แม้จะบทสวดใดๆที่เป็นปรัชญาปรามิตาใดๆที่เราบ่นสวดกันพร่ำสวดกันด้วยความนอบน้อมด้วยความบูชาด้วยความเคารพก็แล้วแต่ แต่หากไม่ได้วางในศรัทธาเองไม่ได้วางด้วยความเคารพเอง นั้นก็จะเป็นแค่ความเคารพอย่าเลื่อนลอยไม่อาจสมุเฉทจบตามดับตามองค์พุทธอรหันต์ที่ได้ตรัสรู้ให้แล้ว ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ด้วยความไม่ยึดติดอยู่แล้วธรรมทั้งหลายทั้งปวงอนัตตาอยู่แล้วไม่ต้องอนัตตาแบบไหนอีก ไม่ต้องไปว่างแบบไหนอีกนั่นแหละมันถึงจะการเป็นการยุติสมุทัยตัณหาซ้อน ในสิ่งที่อุปโลกขึ้นมาว่าเป็นกายเป็นจิต เป็นรูปเป็นนาม ดังนั้นถึงจะไม่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ใช่อะไรอยู่แล้ว ดังนั้นบทสรุปทั้งหลายทั้งปวงก็ให้มันสมุจเฉทเหมือนเหมือนกันไป ไม่มีขอบเขตเหมือนเหมือนกันไปสิ่งที่ไม่ใช่จิตเนี้ยสิ่งที่ไม่ใช่อะไรอยู่แล้วนี้สิ่งที่ไม่มีขอบเขตอยู่แล้วนี้เหมือนเหมือนกันไปไม่ว่าจะเป็นนิพพานหรือสังสารวัฏ และจะไม่เกิดความแตกต่าง ไม่เกิดการแบ่งแยกซึ่งกันและกันก็จะเป็นความสว่างไสวเหมือนเหมือนกันไป ไม่นอกไม่ในไม่กายไม่จิตไม่โลกไม่ธรรมไม่อะไรอยู่แล้วแล้วเอง เพราะไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองอยู่แล้วไม่ที่ไม่ใช่ไม่เองอยู่แล้วเนี่ย บทสรุปจบช่วยสังสารวัฏไปเหมือนเหมือนกันไป ดังนั้นปณิธานที่มีแล้วในการโปรดสรรพสัตว์ตามองค์พุทธะก็จะเป็นปณิธานเป็นไปเองในการโปรด ดังนั้นก็ขอให้เป็นบทสรุปแห่งสมุเฉทแห่งมหาสุญญตานิพพานในการสรุปจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ แล้วจะเป็นการโปรดโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆผูกมัดในตัวมันเอง ไม่เกิดความกดดันในตัวมันเอง ทั้งตนเองและสังสารวัฏและสรรพสัตว์เอง ไม่ใช่การช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป ช่วยกันไป ช่วยกันมา เมตตากันไป เมตตากันมา แล้วก็ไม่จบในตัวมันเมตตาเอง ไม่จบในการช่วยเอง การโปรดสัตว์ต้องจบในตัวมันจบเอง จบที่ไม่เอาจบเอง จบที่ไม่ใช่การจบเองนะถอยมาจบในตัวจบเอง ถอยมายุติในตัวยุติเอง แล้วก็จะจบมรรคจบผลไปด้วยกัน ก็ไม่มีการ มีคติทางการมรรค ไม่คติทางผล ใดๆอีก นี่เขาเรียกว่ามหาสุญญตานิพพานอยู่แล้ว ตามพุทธมหาพุทธมหาบารมีทั้งหลาย ก็ขอให้สังสารวัฏสว่างไสวโดยทั่วกันหากสิ่งใดนะที่ติดค้าง ที่ใช้ความเห็นความหมาย ใช้ทิฏฐิต่อองค์มหาบารมี ใช้ทิฏฐิต่อสัจธรรม ใช้ทิฏฐิ ต่อองค์คุณองค์ธรรมแห่งพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ แม้แต่ญาณทัศนะใดๆที่ใช้ต่อพุทธวิสัยเรื่องอจินไตยในการโปรดสรรพสัตว์แห่งองค์มหาบารมี ในทุกยุคสมัยจนเกิดเกิดการแตกแยกซึ่งทิฏฐิ เกิดการบูรณาการทั้งธรรมบูรณาการทั้ง ตำรับตำรา แม้แต่อักษรที่ร้อยเรียงขึ้นมาเองก็เป็นหนังสือก็แล้วแต่ให้บุคคลอ่านและวกวนในทิฏฐิทั้งหลาย น้อมสมเด็จองค์พุทธมหาพุทธะและสมเด็จองค์ไวโรจนพุทธะทรงเป็นประธาน ได้โปรดอาศัยแห่งมหากรุณาไม่มีประมาณได้อโหสิกรรมแก่ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ แม้จะเข้าใจผิดก็ตาม แม้จะหลงตามๆกันมาก็ตาม จะเจตนาไม่เจตนาที่เป็นการปิดกั้นทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้เป็นอโหสิกรรม แก่เราข้าพเจ้าในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิด้วยเทอญ อาโหสิ อาโหสิ อาโหสิ